สมัยดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับสำหรับคลิปนี้ ข่าวด่วนพี่น้องข่าวด่วนข่าวด่วน เป็นข่าวที่ดีใจมาก หลังจากพ่อยศแม่ติ่งนี่ลุ้นมาตลอดมื้อพี่น้องครับ
ว่าอีหล่า
ลุ้นมาตลอดมื้อ
ลูกสาว
<laughs> ลุ้นหยังกันดีเมื่อวานนี่ก็คุยไปคุยแต่บ่ให้คำตอบนี่แต่ว่าเดี๋ยวก่อนสิตื่นทันบ่
ว่าอีหล่าก็ยากหลายอย่าง
ยากหลายอย่าง
ยากหลายอย่างกับเวลาสิพักสิผ่อนสินอนก็บ่มี
แต่ว่ามี
ก็เลยบ่มั่นใจว่าอีหล่าสิได้ไปหาบ่
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นเอาบอกพี่น้องโลดพี่น้องก็
เพราะนั้นลุ้นจนนาทีสุดท้ายพี่น้องครับ ล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะครับอีหล่าเดินทางไปหากราบหลวงปู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลวงปู่สุขยโสธโรนะครับอยู่บางมูลมาก ระยะทางประมาณ70กว่ากิโล หรือประมาณตีสักว่า80-90 โลประมาณพี่น้องเนาะนะครับแล้วก็ไปเรียบร้อยแล้ว ที่น่าตื่นเต้นที่สุดพี่น้องครับน่าตื่นเต้นที่สุดดีใจที่สุดคือผู้เฒ่าหลวงปู่โอ้ยพอได้ยินข่าวว่าลูกสาวพอได้ยินข่าวว่าลูกสาวไปฟ้าวสั่งแบบเนี่ยสั่งลูกหลานสั่งลูกศิษย์ลูกหาฟ้าวปูสาดปูเสือแต่งสิ่งแต่งของไปเพิ่นว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยตื่นเต้นแฮงว่าซั่นว่าบ่เคยเห็นหลวงปู่ดีใจปานนี้จักเทื่อพะนะพี่น้องโอ้ยซั่นดอกลูกสาวไปหาเป็นจังไดแน่ล่ะซั่นดอกโทรถามข่าวเมื่อสักครู่นี่ล่ะพี่น้องวางสายปุ๊บ
วางสาย
ขึ้นมาเว้าให้พี่น้องฟังเลย
ฟัง
พอยตื่นเต้นนำคือกัน
แม่น
ตื่นเต้นอยู่ติลุ้นว่าลูกสาวสิ
ตื่นเต้นนำหลวงปู่
ตื่นเต้นนำหลวงปู่ว่าลูกสาวสิไปบ่
เพิ่นนับมือนับมือนับเว้นนับมือนับเว้นรอคอยอีหล่าลูกสาว
นับมือเด้ เพราะมื้อนั้น เพราะมื้อนั้นพอหยุดกับแม่ติ้งไปแม่นบ่ล่ะพากับกองคาราวานไปนำมื้อนั้นทั้งอาจารย์นักดนตรีเอารถไปเจิมพร้อมแม่นบ่เจิมเรียบร้อยแล้วปั๊บก็เลยโทรหาลูกสาวว่าสิเดินทางกลางเว้นหรือกลางคืนสิแวะได้แวะหลวงปู่บอกแล้วว่าลาคือยากแท้เรียนตนพ่อเอกมื้อนั้นเนาะเรียนตนพ่อเอกว่าพ่อเอกบ่ได้พักมีแต่เดินทางตลอด
อาจจะออก
ลาสิออกกลางคืนเลยสิบ่ได้แวะหลวงปู่แต่ลาสัญญาว่าวันที่3สิเล่นอยู่โคราชลาสิไปบัดนี้ก็ลุ้นมาตลอดเด้พยายามแย่อยู่ตลอดว่าสิได้ไปบ่ได้ไปจังใดจนล่าสุดเมื่อคืนนี้ประสานถึงแง่พ่อจิตะเพิ่นผู้เพิ่นอยู่ทางพุ่น
อยู่ทางพุ่น
แต่ก็บ่รับปากเด้อนะก็อำเฮาเงินนี่นะก็ได้
เราก็ว่าก็อันนั้นทางนั้นก็อยู่กับอีหล่าเพราะว่า
ฝ่ายทางวัด
การพักผ่อน
แม่น ลางเทื่อพักผ่อนหรือว่า
ตอนนี้
เวลาบ่ตรงกัน
ครับ
หรือยากนั่นยากนี่เนาะพี่น้อง
ก็ลุ้นคือกัน ท่านนั้นก็ลุ้นคือกัน
พี่อาชิตะก็ลาวก็บ่ทันได้รับปาก
แต่ว่ามื้อนั้นนางก็รับปากว่าคันจั่งซั้นหล้าสิไปวันที่ 3 หล้าสิไปกราบหลวงปู่เด้อ เพิ่นว่า
มหรสพหมอลำ
ปู่เพิ่นก็ยิ้มอยู่เด้มื้อนั้น
ยิ้มดีใจ
แต่เพิ่นก็นับนิ้วรออยู่คือกัน
นับนิ้วรอแล้ว
สิมาบ่เนาะ
หล้าสิได้มาหาหลวงปู่
จนลุ้นกันนาทีสุดท้าย ลุ้นมา ลุ้นมา ลุ้นมาพี่น้อง ลุ้นมาจนฮอดช่วงบ่ายๆ ฮอดเวลาช่วงบ่าย มีข่าวล่าสุดว่าอีหล่าตื่นแล้วบัดนี้ อาบน้ำกินข้าวเด้ ปกติแล้วคือบ่แม่นเวลาลุก บ่แม่นเวลาอาบน้ำ บ่แม่นเวลากินข้าว สิไปไสน้อบัดน่ะ เพิ่นว่า สิไปไสน้อ บัดนี้ลุ้นมาลุ้นมาบัดน่ะ ว่าทันโดนโทรประสานว่าอีก 30 นาทีถึง ดีใจบัดนี้หลวงปู่
มาลุกปุ๊บ
บ่ลุกปุ๊บ กุนฟ้าวไปเลย ไปเลย ไปปูสาดปูหยังบัดน่ะ เพิ่นโทรมา
ดีใจหลาย
ดีใจหลาย ลูกสาวมาหา ยิ้มบ่หุบเลยเพิ่นว่า ฟ้าวไปฮอดก็ฟ้าวแต่งอันนั้นอันนี้ไว้ถ่าลูกเพิ่นน่ะ แต่งหม่องกราบพระ หม่องปูสาดปูเสื่อ โอ้ย อยากเห็นบรรยากาศพี่น้องครับ อันนี้คือฟังจากปากลูกศิษย์ลูกหา ฟังจากปากน้าทรงแชนแนลนะครับ เพิ่นเว้าให้ฟัง ดีใจบักอย่างคักพี่น้องเอ้ย
ดีใจนำหลวงปู่พี่น้อง
ดีใจนำหลวงปู่ ลุ้นเด้ ลุ้นเพราะว่า ยากอีหลีเด้นะ
เพิ่นนับมื้อ นับมื้อทาน นับวันรอคอยเนาะพี่น้อง แม่น ที่เว้า
ยากอีหลีที่
สิมาบ่น้อ สิมาอีหลีบ่น้อ ก็สิว่า
นางสิมีเวลาไปนี่มันบ่แม่นธรรมดาเด้ แม่นบ่ บ่แม่นว่าบ่นั่นเด้ คือศรัทธาอยู่ คันบ่แม่นแฮงศรัทธา คันบ่แม่นแฮงบุญฮ่วมนี่บ่ได้ไปอีหลีเด้ แม่นบ่ บ่ได้ไปอีหลี คือเพราะว่ามันไกลอะ มันไกลกัน อันนี้ในที่สุดก็สมหวัง ผู้เฮาลุ้น เฮาก็ลุ้นสมหวังคือกัน แต่ว่าแนวบ่สมหวังคือ พ่อยุทธาผู้มาฮับไป บ่มี
บ่มีผู้มาฮับไปจ่อย
แต่ก็โชคดีหลายผู้หลายคน บัดนี้เป็นความโชคดี โชคดีหยังว่าติ เอฟซีน้องอุ๋งอิ๋งนั่นพอดีมากราบหลวงปู่พอดีบัดนั้น พุ้นล่ะมาแต่ทางกรุงเทพฯ กรุงไทย มาทางปทุมทางพุ้นล่ะ มาก็เลยมาเห็นกันพอดี บัดนี้ถือว่า โอ้ย มาเอาบุญ ได้บุญเพิ่มอีกเด้เพิ่นว่า เอา ได้บุญเพิ่ม มากราบหลวงปู่ มาพ้ออุ๋งอิ๋งพร้อมกัน
พร้อม
นี่ล่ะพี่น้อง
โชคสองชั้น
โชคสองชั้นผู้เพิ่นมา ก็เลยว่า อยากเห็นบรรยากาศจังซั่น ต้องไปเบิ่งคลิปเด้อบัดทีนี้ ต้องไปเบิ่งคลิปน้าทรงเด้ ผู้เพิ่นอยู่หั่น
เพิ่นถ่ายคลิปไว้
ผู้เพิ่นถ่ายคลิป แต่ว่าเพิ่นกลับมา มาโทรหาพ่อยุทธ ดีใจแล้วว่าฮอดลูกสาวฮอดไป ซั่นโทรหากันมื้อหนึ่ง ว่ามันบ่ทันฮอด ซะได้แท้ เพิ่นกลับออกมาแล้วพี่น้อง
กลับไปวังหัน
กลับไปวังหัน ออกจากพุ้นมาประมาณจัก 4 โมงแลงเนาะ 4 โมงแลงก็สิมุ่งหน้ามาพี้เลย มาพี้ดีใจ เห็นบ่
เห็นบรรยากาศเพิ่นก็สิฟ้าวปูสาดฟ้าวเตรียมอันนั้นอันนี้ไว้ให้อีหล่า
จักได้หยังแหน่ฝากลูกสาวเพิ่นว่า
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าอยากเห็นลูกสาว อยากเห็นหลานสาว
ก็ห่วง
ดีใจหลาย
ว่าซั่นว่า แนวเพิ่นฝากก็ว่า
นับมื้อนับวันรอคอย
ใครจะพูดอะไร ใครจะพูดอะไรก็อย่าไปสนใจเด้อ เพิ่นฝากหลานสาวมา เฮามีหน้าที่เฮ็ดงานเฮาก็เฮ็ดไป ว่าซั่น ผู้ใดสิเว้าสิว่าอิหยังก็แล้วแต่เขา เพิ่นว่า คิดเห็นบรรยากาศเด้อเนาะพี่น้องเนาะ อยากเห็น อยากเห็นซะนี่ ว่าหลวงปู่เพิ่นสิคิดจั่งใด เพิ่นสิว่าจั่งใดซะนี่
มันก็สิมีแต่ยิ้มเนาะ
ยิ้มเนาะ
เพราะว่าหลวงปู่ก็เป็นคนบ่ค่อยปาก
ยิ้มยากอยู่เด้
แม่น
ยิ้มยากอยู่เด้
ยิ้มปุ้ยจักหน่อย
เพิ่นสิยิ้ม
ปุ้ยจักหน่อยเนาะ
ริมฝีปากจักหน่อย
เนาะ
ดีใจกับเป็นบรรยากาศ เพราะฉะนั้นเฮ็ดจะไปเบิ่งคลิปของน้าทรงเพิ่นว่าบรรยากาศอยู่ในเห็นหลานสาวแล้วสิเป็นจั่งใด แต่เฮาได้ยินอยู่นี่ เฮามาบอกพี่น้องฟังนี่
ดีใจแทน
ตื่นเต้นแทน
ดีใจแทนหลวงปู่
ในที่สุด
ค่ะ อีหล่าไปหา
คำสัญญาก็เป็นจริง ก็สมหวัง
สมหวัง
สมหวังผู้เฮาลุ้นพี่น้อง
สมปรารถนา
หลายผู้หลายคนก็ว่าลูกสาวสิไปบ่น้อ พ่อยุทธให้คำตอบบ่ได้ บ่มีผู้ใดให้คำตอบได้นอกจากนางผู้เดียวเท่านั้นเนาะ พ่อเอกแม่หน่อยก็ให้คำตอบบ่ได้
อยู่กับอีหล่า
กับอีหล่า แสดงว่าคันอีหล่าลุก พ่อกับแม่ก็ต้องลุกไปนำ แสดงว่านางขึ้นนำอยู่ข้างหลังซั่น
นางให้คำตอบหลวงปู่ นางเป็นเด็กน้อย
แม่น เป็นน้อย
ที่บ่คือหมู่
มื้อนั้นนางเป็นผู้เว้าเองเด้
คันรับปากหยังนางก็คือต้องเฮ็ดให้ได้ อันนี้คือนิสัยอุ๋งอิ๋งเลยพี่น้อง อีหลี
เพราะมันคุยกันก็คือ พ่อเอกก็บ่ได้อยู่ แม่หน่อยก็บ่ได้อยู่ในมื้อพ่อยิตะ พ่อยุทธโทรคุยกับนางก็ว่า มื้อนี้หล่าบ่ได้ไป คันหล่าสิเดินทางก็แล้วตัวพ่อเอก บ่ได้พักผ่อน เพราะฉะนั้น มื้อนี้ก็เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อย สมหวังแล้ว คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ มีความสุขสำบายดีพี่น้อง